ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการหารายได้ฟรีนะครับก็ใครที่ต้องการสร้างรายได้หรือว่าหารายได้กับทางเรานะครับก็สามารถกด Subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากทางช่องเราไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับการหารายได้ฟรีกันนะครับ และแอปพลิเคชันนี้นะครับก็มีชื่อว่า มิวยู นั่นเอง มิวยู เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันในการที่เราเนี่ยเข้าไปตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามแล้วก็สะสมเป็นคะแนนนะครับแล้วก็เอาคะแนนตรงนั้นเนี่ยไปแลกเป็นเจ้าตัว True Money Wallet นะครับหรือว่า Paypal หรือว่าเอาไปบริจาคอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการทำเงินกับแอปนี้ยังไงเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือใครที่ยังไม่เคยรู้จักแอปนี้หรือว่ายังไม่เคยหาเงินกับแอปนี้มาก่อนเนี่ยก็คลิกไปดูจากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วหรือว่าไปดาวน์โหลดติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เรามาดูการทำงานกันนะครับว่ามันจะทำงานยังไงเนอะแล้วก็ที่สำคัญนะครับแอปนี้เนี่ยรองรับระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับสำหรับใครที่สมัครล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับแล้วก็กรอกโค้ดรับคะแนนเริ่มต้นเรียบร้อยนะการที่เราเนี่ยจะมาทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับก็คือเราจะอยู่ในหน้าหลักหน้านี้เนาะตรงเอ่อเมนู Home นะครับเป็นรูปบ้านด้าน ล่างซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับ เวลาที่มันมีแบบสำรวจหรือว่าเออแบบสอบถามเข้ามานะครับก็จะอยู่ตรงหน้าหลักตรงหน้านี้เลยนะครับถ้าเกิดมีแบบสำรวจนะครับมันจะเขียนว่าเริ่มทำแบบสอบถามตรงนี้ได้เนาะแล้วก็เขาจะบอกคะแนนคร่าวๆนะครับว่าแบบสอบถามนี้เนี่ยเราจะได้คะแนนกี่คะแนนนั่นเองนะครับอย่าง แบบสอบถามนี้ก็จะอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนถึงสองร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนนะครับแล้วก็ใช้เวลาทำแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับแอปนี้เนี่ยก็ นิยมเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เสียเวลาทำนานนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเออฟังก์ชันต่อมานะครับเออในส่วนของเมนู stat ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบสอบถามเช่นเดียวกันแต่ว่าการที่เราจะมาตอบแบบสอบถามตรงหน้าไอ้ฟังก์ชันที่สองหรือว่าเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้คะแนนนะครับแล้วก็ เออเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันนะครับก็คือฟังก์ชันที่สามตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลเชิงลึกนะครับที่ทาง มิวยู เนี่ยได้ไปสำรวจหรือว่าได้จากการที่เราเนี่ยไปตอบแบบสอบถามนะครับเขาก็จะเอามาสรุปเป็นตารางเป็น เออเป็นชาร์ตเป็นอะไรพวกนี้ให้นะครับแล้วก็ รูปแบบที่สี่นะครับฟังก์ชันที่สี่ตรงนี้เนาะก็จะเป็นการถอนเงินนั่นเองนะครับสำหรับการถอนเงินตรงนี้นะครับมันก็ หลักๆเลยที่คนส่วนใหญ่แลกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว True Money Wallet มูลค่าสามร้อยบาทนะครับหรือว่า Paypal มูลค่าสามร้อยบาทเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Paypal นะครับยังไม่สามารถสมัครได้นะใครที่ยังไม่มีบัญชี Paypal เนี่ยก็สามารถไปทำแบบสำรวจสะสมคะแนนแล้วก็มาถอนเป็นเจ้าตัว True Money Wallet นะครับแต่ว่า ใครที่ ไม่อยากรอนานนะครับ หรือว่าไม่ต้องการเก็บให้ครบ สามร้อย True Money Wallet เนี่ยก็สามารถเอามาเติมเงินมือถือก็ได้นะครับ ก็คือใช้แค่ หนึ่งหมื่น คะแนน แล้วก็แลกได้ สองร้อย บาทนะครับ รองรับทั้งหมด สาม เครือข่ายด้วยกัน ก็จะมีเอ่อ เอ ไอ เอส นะครับ ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove H นั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากจะบริจาคก็มี สอง สถาบันให้บริจาคนะครับ เป็นโรงพยาบาลเด็กเนอะ แล้วก็ มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ บริจาคกันได้นะครับผม โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงจุด สาม จุดด้านล่างขวามือสุดตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ หรือว่าเอ่อการไปตั้งค่าพวกบัญชีผู้ใช้งานข้อมูลส่วนตัวรายละเอียดบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเอาลิงก์แนะนำเพื่อนจากเอ่อเมนูนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ คำว่าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถคัดลอก ในส่วนของรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ได้คะแนนนะครับ เราจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเพื่อนหรือว่าคนที่เอารหัสของเราเนี่ยไปกรอกทำการกรอกทำการกรอกรหัสไปนะครับ แล้วก็ต้องทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเนี่ยให้ครบ เจ็ด แบบสอบถามหรือว่า เจ็ด ชุดก่อนนะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนแนะนำอีก ห้าร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับ แอปนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า มิวยู ใครที่ยังไม่มีติดเครื่องนะครับ ก็ สามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ได้เงินจริงเนาะสำหรับแอปนี้นะครับ เดี๋ยวเออจะ กดไปให้ดูในส่วนของรายละเอียดบัญชีน่าจะอยู่อันนี้อ่าอันนี้นะครับ ผมก็เคยทำการแลกไปแล้วนะครับอ่าเป็นอันนี้เลยเอ่อรางวัล True Money Wallet นะครับ มูลค่า สามร้อย บาทโนใช้แต้มแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ก็มายืนยันอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะครับ ว่าแอปนี้สามารถหาเงินให้เราได้จริงนะครับ จากการทำแบบสำรวจใครที่ยังไม่มีอย่าลืมไปดูจากลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งแอป แล้วก็มาเก็บคะแนนไปถอนเงินกับแอปนี้กันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ